เขายังไม่ได้ เขาไม่ได้มัดนะครับ ไม่ได้มัดเผาให้ เดี๋ยวหลุดไปแล้ว เดี๋ยวต้องมัดเผาเองนะเนี่ย ไซส์นี้แต่ผมปล่อยไปก่อนนะ ทดสอบแหเฉยเนาะวันนี้ก็ได้2ตัว3ตัวปล่อยหมดแล้วครับ ถ้าตัวใหญ่ไม่ปล่อย
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง มาทำงานในเมืองไกล จะสร้างฝัน
สวัสดีครับ
ที่วาดหวังไว้
คนบ้านนอกอยู่ในเมืองวันนี้ มาที่สวนนะครับตอนเย็นหลังเลิกงานนะ
ไป บ้านเรา
ก็
เป็นคนบ้านนอกอยู่ในเมือง
แหครับซื้อมาไม่รู้ดีเปล่าเดี๋ยวมาเปิดด้วยกันนะ
มาทำงานในเมืองใหญ่
ของเก่ามันผุนะครับ
อีกไม่นานจะรีบกลับไป
มีเชือกมาให้ด้วย
อ้อมใจบ้านเรา
ผมสั่งมา9
อีกไม่นานจะรีบกลับไป
8 ศอกเท่าตัวนั้นนะครับ
สู่อ้อมใจบ้านเรา
แล้วก็เป็น 3 เซนนะครับ ได้ 2.5 เป็น N นะเหมือนเดิมเหมือนตัวนั้น แต่ 3.3 เซนนี่มันห่างหน่อยเนาะ ตัวปลาใหญ่ ไม่รู้จะ work ไหมนะครับ หนักเหมือนกัน มีเชือก แต่เชือกนี้เดี๋ยว ผมจะใช้เชือกเก่า ดูก่อน เป็นไงเนาะ ร้าน แม่บ้านแหมองขอบคุณสำหรับอุดหนุน ไม่แน่ใจนะจังหวัดไหนขอนแก่นหรือเปล่า ครับ ไม่แพงนะครับ900 กว่า970 บาทรวมค่าขนส่งแล้ว1,019 บาท เพิ่งมาถึงวันเนี้ย แกะไงเนี่ย โอ้ ขึ้นเผาให้เรียบร้อย เขายังไม่ได้เขาไม่ได้มัดนะครับ ไม่ได้มัดเผาให้ เดี๋ยวหลุดไปแล้ว เดี๋ยวต้องมัดเผาเองนะเนี่ย เขาแค่ ผูกให้รู้ตรงนี้ โอ้นึกว่าจะได้ทอดเลย <laughs> เดี๋ยวต้องมัดเผาก่อนครับ ร้อนเนอะอากาศ ตัดเลย หลายปีแล้ว เขาแค่มัดมาให้แบบรู้ว่าอยู่ตำแหน่งนี้เฉยๆ เมื่อกี้หลุดไปแล้วเส้นหนึ่ง โอ้ย กว่าจะมัดเสร็จนะครับ เอาสักค่ำเลย ลองหมานก่อนเนาะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเนาะ จอบบ้อนครับจอบบ้อน ลองก่อนเนาะ โอ้น้ำหนักดีครับ น้ำหนักดีครับ แหน้ำหนักดีแล้วก็ กางสวยด้วย แต่มันเลนเยอะแหละจะลองดึงก่อนยังไม่อยากงมเนาะ <laughs> ได้แล้ว ปลาก็ติดแหดีนะครับเนี่ย แต่ปลาก็ดีเนาะปล่อยก่อนเยอะอยู่นะ โอเคโอเคแหใช้ได้เลย ปลากระดีเพียบเลยครับ โอ้ ได้ไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้แต่ผมปล่อยไปก่อนนะ ทดสอบแหเฉยเนาะวันนี้ก็ได้สองตัวสามตัวปล่อยหมดแล้วครับ ถ้าตัวใหญ่ไม่ปล่อย ได้ยันปลาช่อน สุดยอดครับแหนี้ได้ยันปลาช่อนเลย ตัวเล็กไป ตอนนี้พอแล้วนะครับ ก็สรุปแหนี่โอเคเลยนะ ไม่ได้รีวิวให้เขานะครับ แต่โอเคอะ ร้านบ้านแม่แหมอง โอเคนะ ผมว่าไม่แพงด้วยแล้วก็น้ำหนักดี ทอดปุ๊บกลางหมด ขี้เลนใส่กลาง แล้วได้ปลาหมดนะ ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ตัวแค่นี้ก็มี แต่ว่าผมเล็กไปเนาะ ผมอยากได้ไซส์นี้เลย <laughs> นะ ก็เดี๋ยวรอวันหยุดนะครับ แบบนี้ก็คือหมานละ ปลานิลไซส์นี่ ปลากระดีไซส์เนี่ยติดหมดเลย แค่เนี้ยติดหมดเลย โอเคครับ แต่ว่าถ้าเป็นปลาช่อนไม่เกี่ยวเข้านะ ปลาช่อนเล็กนะครับ แล้วก็ปลาเข็ง ปลาหมอใหญ่เข้า ปล่อยครับ ให้แหมาสัมผัสกับความหมานหน่อย รู้ว่าหมานละนะครับ แล้วก็ให้มันเจอโคลนเจออะไรหน่อยเนาะ ก็ถือว่าวันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าวันอยากลงจริงอ่ะ เดี๋ยวนั่นแหละนะครับ งมเลยนะ วันนั้นเพื่อนมาไว้ให้ช่อนตัวแค่นี้เลย 2 โลนะ นี่แหละ รอแหนี่แหละมานานนะครับ ซื้อเองนะ เจ๋งครับ แล้วไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ทาง Facebook ด้วยเนาะ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่กำลังใจและไปเป็นเพื่อนกันนะครับ มาเป็นเพื่อนกัน เพิ่งเบื่อกันนะครับ บางครั้งก็ไปไหนไกลไม่ได้ก็มีนะครับ ถ้าไปไกลก็จะอัปเดตให้ดูเลยว่าไปไหน อย่างเมื่อวานไประยองมาเนาะ ไประยองมาแล้วก็ไปนั่นไปนี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ กันด้วยนะ เป็นเพื่อนกันก่อน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ แล้วได้เจอกันนะครับกับคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็เลิกจากการมาแล้วก็ได้แหมาก็มาเลยนะ อยากให้คนอื่นเห็นด้วยเนาะ ครับ แล้วเจอกันครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ